บทที่ 12 การแต่งงาน แกงกับขนมปังอังกฤษ แสงในตัวหรือไฟ นอกจากสีแล้ว เหตุผลหนึ่งที่คนอยากได้ทับทิมมาแต่ไหนแต่ไร คือเพราะเชื่อว่าทับทิมมีแสงในตัวหรือไฟ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า ความแวววาวนี้เป็นผลจากโครเมียมที่พบในทับทิม ซึ่งทำให้เกิดการเรืองแสง สีแดงตามธรรมชาติเมื่อโดนแสงอัลตราไวโอเลตทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น แสงนี้สามารถทำให้สีของทับทิมเข้มขึ้น ใสขึ้น หรือเปลี่ยนสีได้ตามส่วนประกอบของทับทิม รักแรกพบ ผมมาถึงลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ในวันคริสต์มาสอีฟ พุทธศักราช 2513 ครอบครัวแอลดริดช์ลากลับบ้านอีกครั้ง และมารับผมที่สนามบิน ผมมีความสุขมากที่ได้เจอพวกเขา แม้ผมจะเหนื่อยมากกับการนั่งเครื่องมาไกล แต่เราก็ไปปาร์ตี้คริสต์มาสอีฟของครอบครัวแอลดริดช์กับคอตเทรลที่บ้านลุงจอร์จกับป้าวาลอยในบลูมฟิลด์ ลุงจอร์จเป็นพี่ชายของจูนแม่ผม ผมไม่มีทางเลือกในเรื่องนี้ เพราะเป็นประเพณีครอบครัว บ้านครื้นเครงและดูเป็นคริสต์มาสมาก มีทั้งอาหาร เสียงหัวเราะ ของขวัญ การร้องเพลงคริสต์มาส และการแสดงพรสวรรค์ประจำปีของครอบครัว สมาชิกครอบครัวและเพื่อนๆราว 50 คน พากันทักทายและต้อนรับผม ผมเหนื่อย แต่ดีใจที่เจอทุกคนอีกครั้ง หลังจากทักทายแล้วผมก็หาเก้าอี้นั่งพัก ห้องตกแต่งอย่างสวยงามและไฟคริสต์มาสหลากสีสัน สร้างบรรยากาศค่อนข้างโรแมนติก ขณะกวาดตาที่เหนื่อยล้าไปทั่วห้อง ผมเหลือบเห็นสาวสวยคนหนึ่งนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวตรงมุมห้อง เธออยู่ห่างราว 30 ฟุต หรือประมาณ 9 เมตร และในแสงสลัว ผมไม่อาจละสายตาจากใบหน้าเธอได้ ผมตัวแข็งทื่อ นั่งนิ่งเหมือนถูกฟ้าผ่า เธอสวยมาก น่าจะเป็นผู้หญิงสวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา และสังเกตว่าเธอมีผมสีบลอนด์ มีหลายชั่วขณะในชีวิตที่จะฝังลึกในความทรงจำของผมตลอดไป และหนึ่งในนั้นคือชั่วขณะที่ผมสบตากับคนแปลกหน้า และสบตาอยู่อย่างนั้น 2-3 วินาที ขณะโลกทั้งใบเหมือนจะหยุดหมุน ผมรู้ตัวว่ากำลังจ้องเธออยู่ ไม่สามารถละสายตาจากเธอได้ ว้าว ผมเจอรักแรกพบเข้าแล้ว เธอเป็นใครกัน ผมจินตนาการไปเองหรือเปล่า ไม่สิ เธอกำลังมองผมเหมือนกัน ผมรู้ว่าถ้ามองไปทางอื่น แล้วมองกลับมาทางเธอ เธอจะยังมองผม ตาเราสบกัน ผมน่าจะไปแนะนำตัว ผมคิด แต่เหนื่อยมาก หรืออาจจะเป็นวัฒนธรรมไทย คือปกติผู้ชายไม่แนะนำตัวสุ่มสี่สุ่มห้ากับผู้หญิงที่เขาไม่รู้จัก อย่างน้อยก็ไม่ทำในประเทศไทย เสียงเพลงค่ำคืนที่น่าเสน่หา Some Enchanted Evening จากภาพยนตร์เรื่อง South Pacific น่าจะเป็นสาระสำคัญของเหตุการณ์ที่ผมกำลังประสบกับคนสวยแปลกหน้าอีกด้านหนึ่งของห้อง ตั้งแต่ผมไปดูหนังได้ หนังเรื่องโปรดของผมมักจะเป็นละครเพลง และเพลงเพราะที่สุดเพลงหนึ่งคือ ค่ำคืนที่น่าเสน่หา Some Enchanted Evening โดยโรเจอร์สและแฮมเมอร์สไตน์ แม้จะเขียนเนื้อร้องไว้หลายปีก่อน แต่น่าจะเขียนไว้สำหรับผมและสำหรับคืนนั้น ค่ำคืนที่น่าเสน่หา คุณอาจเห็นคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าในห้องที่มีคนมากหน้าหลายตา แล้วคุณก็รู้ในขณะนั้นว่า คุณอยากมองเธอ มองเธอไม่วางตา ช่วยอธิบายที ช่วยบอกทีว่าทำไม ค่ำคืนแห่งมนต์เสน่หา คุณพบรักแท้จนได้ เพลงดังต่อเนื่องในหัวผม เมื่อคุณได้ยินเธอเรียกคุณ ข้ามห้องที่มีคนมากหน้าหลายตา แล้วโบยบินไปอยู่ข้างเธอ ไปครอบครองเธอ หาไม่ คุณอาจต้องฝันถึงเธอตลอดไป ถ้าพบเธอแล้ว อย่าได้ปล่อยเธอไป งานปาร์ตี้ดำเนินต่อไป บางครั้งผมละสายตาจากเธอชั่วประเดี๋ยวเพราะถูกขัดจังหวะ แต่จะกลับมามองหน้าเธอเหมือนเดิม อาจเป็นเพราะผมเพิ่งถึงบ้านไม่เกิน2 ชั่วโมง ไม่คุ้นชินกับการพูดคุยกับผู้หญิง นอกจากการสนทนาพระกิตติคุณ ผมจึงไม่ลุกจากเก้าอี้ตัวเอง แล้วแม่ก็ตะโกนเรียกผม ท่านอยากให้ผมร้องเพลงและเล่นกีตาร์ ครอบครัวผมทราบเรื่องกลุ่มนักร้อง ระหว่างที่ผมเป็นผู้สอนศาสนา เหมือนแม่ๆที่ภาคภูมิใจทั้งหลายชอบทำ จูนขอเสียงดังในห้องที่มีคนเต็มไปหมด ผมเหนื่อยมาก และไม่ได้หยิบกีตาร์มาหลายเดือนแล้ว คนร้องเพลงเก่งมีอยู่เต็มห้อง ผมจึงประหม่านิดหน่อย อีกอย่าง ผมไม่อยากร้องเพลงต่อหน้าสาวสวยคนนั้น พวกเขาคะยั้นคะยอแต่ผมไม่ยอมร้อง เธอกับทุกคนกำลังรอคำตอบ หลังจากพวกเขารบเร้าอยู่ประมาณ5 นาที ผมก็ชนะ ตอนนี้งานปาร์ตี้คริสต์มาสอีฟใกล้จบแล้ว มีคนมาพูดด้วยและผมไปมองทางอื่นแวบเดียว เหลียวกลับมาอีกที เธอหายไปแล้ว เธอหายตัวไป ผมไม่รู้จักชื่อเธอ ไม่รู้ว่าจะเจอเธออีกได้อย่างไร ครอบครัวของลุงสตีฟกับป้าเฮเลนขนกระเป๋าขึ้นรถของพวกเขา ครอบครัวเอลดิชก็ขนเหมือนกัน เรานั่งรถ1 ชั่วโมงครึ่งไป cabin ที่ทวินพีคใกล้เลคแอโรเฮด บิ๊กแบร์ แคลิฟอร์เนีย ระหว่างทางผมไม่สามารถลบภาพสาวสวยคนนั้นออกจากหัวผมได้ ผมถามครอบครัวอยู่เรื่อยๆว่า สาวปริศนาผมบลอนด์ที่นั่งอยู่มุมห้องเป็นใคร เธอชื่ออะไร พวกเขายืนกรานว่าไม่มีคนผมบลอนด์นั่งอยู่ตรงนั้น แต่บอกว่าพวกเขาเห็นคนเดียวนั่งจุดนั้น คนนั้นคือมาร์กาเร็ตบราวน์ผู้หญิงอังกฤษที่เป็นเพื่อนของแซลลี่ลูกพี่ลูกน้องของผม มาร์กาเร็ตเป็นเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมห้องของแซลลี่ที่มหาวิทยาลัยบริคัมยัง ครอบครัวผมย้ำว่า เธอไม่ใช่สาวผมบลอนด์แต่เป็นสาวผมสีน้ำตาล ผมได้แต่ย้ำว่า เธอเป็นสาวผมบลอนด์ ผมคิดในใจว่าพวกเขาคงหมายถึงคนอื่นที่ผมไม่ทันสังเกต เช้าวันรุ่งขึ้น วันคริสต์มาส เราเดินไปที่ cabin ของลุงสตีฟกับป้าเฮเลน เพื่อกินอาหารและเล่นเกม ผมดีใจและประหลาดใจที่สุดเมื่อเห็นสาวลึกลับเดินอยู่หน้า cabin เดียวกับที่เรากำลังเดินไป ผมคิดในใจว่า นั่นเธอนี่นะ เธอมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร ในที่สุดเราก็ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการ คุณแม่จูนแนะนำว่า จอร์จ นี่มาร์กาเร็ต และมาร์กาเร็ต นี่จอร์จ คุณน่าจะเจอกันเมื่อคืนแล้ว หืม นั่นน้อยไป ผมพูดไม่ออก ไม่รู้ว่าจะพูดกับเธอว่าอย่างไร ตอนกลางวันผมถึงเห็นว่าครอบครัวเอลดิชพูดถูก เธอมีผมสีน้ำตาลเข้ม ไม่ใช่สีบลอนด์แต่สวยเท่ากับเมื่อคืน เหมือนเธอจะเป็นเวอร์ชั่นของโอลิเวียฮัสซีนักแสดงสาวสวยที่โด่งดังในภาพยนตร์ฮอลลีวูด พุทธศักราช 2511 เรื่องโรมิโอกับจูเลียต เราขี้อายทั้งคู่และไม่ได้คุยกันทันที หลังจากนั้นผมหาข้ออ้างไปที่ cabin ของลุงซิมทุกวันเพื่อจะได้เจอเธอ ตอนแรกเธอเงียบมากและพูดน้อย แต่พอรู้จักกันมากขึ้น เธอก็พูดมากขึ้น ยิ่งรู้จักมาร์กาเร็ต ผมยิ่งสนใจเธอ เธอไม่เหมือนคนอื่นที่ผมเคยเจอ ผมหลงรักเธอเข้าแล้ว ต่อมาเมื่อเราเริ่มคุยกัน ผมบอกมาร์กาเร็ตว่า ครั้งแรกที่เห็นเธอ ผมแน่ใจว่าเธอมีผมสีบลอนด์ เธอยิ้มและพูดว่า คุณคงเห็นรัศมีของฉันแน่เลย คุณถึงคิดว่าฉันมีผมสีบลอนด์ ผมเถียงไม่ออก เธอบอกด้วยว่า เธอหงุดหงิดมากที่ผมมัวแต่ปฏิเสธไม่ยอมร้องเพลงที่งานปาร์ตี้คริสต์มาสอีฟ และเกือบจะตะโกนออกมาว่า พระเจ้าประคุณ ร้องทีเถอะ ยังไม่ทันได้คุยกันสักคำ ผมก็ทำให้เธอรู้สึกไม่ดีซะแล้ว เหมือนฟ้าลิขิต มาร์กาเร็ตรู้แล้วว่าผมเป็นใครก่อนคริสต์มาสอีฟคืนนั้น แม่ของแซลลี่กับแม่ผมเป็นพี่น้องกัน เพราะเป็นเพื่อนของครอบครัว มาร์กาเร็ตจึงได้ยินเรื่องผมเยอะมากระหว่างแม่ผมและพี่สาวของแม่ผมป้าเฮเลน กับสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว คุยกันเรื่องโน้นเรื่องนี้ เล่าประสบการณ์และรายละเอียดเกี่ยวกับงานเผยแผ่ของผมจากจดหมายของผม มาร์กาเร็ตยอมรับภายหลังว่าเธอหลงรักผมทั้งที่ยังไม่เคยเจอกัน แค่จากเรื่องราวที่ได้ยินจากแม่ผมกับป้าเฮเลน ผมไม่รู้ว่าเธอคุยอะไรกับแซลลี่หรือคนอื่น แต่หลังจากเราแต่งงานกัน เธอบอกว่าเธอรู้ว่าผมเป็นผู้ชายที่เธออยากแต่งงานด้วยก่อนเจอตัวด้วยซ้ำ แต่เห็นชัดว่าเธอมีข้อสงสัยพอคิดเรื่องความห่างของอายุ และคิดว่านั่นอาจเป็นปัญหา เพราะผู้สอนศาสนาส่วนใหญ่จะอายุราวๆ 21 ตอนกลับจากงานเผยแผ่ และเธออายุ 29 แล้ว แต่เมื่อแซลลี่บอกเธอว่าผมอายุ 25 ย่าง 26 เพราะไปเป็นผู้สอนศาสนาช้ากว่าปกติ เธอจึงบอกว่าห่างกัน 3 ปีก็พอไหว เรื่องราวของมาร์กาเร็ต มาร์กาเร็ต บราวน์เป็นลูกคนที่ 3 ของเฮนรี่กับมาร์กาเร็ต บราวน์เกิดวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2484 ในเมืองเกตสเฮด เคาน์ตี้เดอร์แฮม ประเทศอังกฤษ เธอเกิดก่อนกำหนดและไม่คิดว่าจะรอดชีวิต ประเทศอังกฤษทำสงครามกับนาซีเยอรมันมา 2 ปีแล้ว การเกิดของมาร์กาเร็ตอยู่นอกแผน และเป็นเหตุให้พ่อแม่กังวล การมีลูกในช่วงของความรุนแรงและความไม่แน่นอนเช่นนั้น ต่างมากกับการมีลูกในช่วงปลอดสงคราม สมัยหนุ่มก่อนแต่งงาน เฮนรี่บราวน์สมัครเข้าหน่วยทหารม้าในกองทัพอังกฤษและถูกส่งไปอินเดีย หน่วยของเขาเป็นทหารม้ารักษาพระองค์ เขารับราชการ 10 ปีก่อนปลดประจำการ แล้วกลับมาเกตสเฮด อังกฤษ เขาทำเครื่องแก้วเป็นอาชีพ แต่ไม่ได้รับว่าจ้างให้ทำงานเดิม เมื่อกลับถึงบ้าน เพราะไม่ได้ทำอาชีพนี้นานมากแล้ว เขาได้งานการทางรถไฟอังกฤษ และทำอาชีพนี้จนเกษียณ มาร์กาเร็ต แอน เนสบิต แม่ของมาร์กาเร็ตมาจากเกตสเฮดเหมือนกัน เธอกับเฮนรี่บราวน์พบกันหลังจากเขากลับจากอินเดีย และแต่งงานกันวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2474 มาร์กาเร็ตมีพี่สาวชื่อเอเวอลีน แก่กว่าเธอ 10 ปี และพี่ชายชื่อเฮนรี่ แฮร์รี่ แก่กว่าเธอ 7 ปี เขตเกตเฮดนิวคาสเซิลเป็นย่านอุตสาหกรรมและเป็นเป้าทิ้งระเบิดของลุฟวัฟเฟิลกองทัพอากาศนาซีเยอรมัน ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพ่อของเธอทำงานตอนกลางคืนบ่อยๆลูกสามคนจึงอยู่บ้านกันตามลำพังหลบระเบิดอยู่ใต้โต๊ะในครัวด้วยกัน แม่ของมาร์กาเร็ตคงป่วยเกินกว่าจะช่วยได้และยากเกินไปสำหรับเอวาลีนกับแฮร์รี่ที่จะแบกน้องวิ่งเข้าหลุมหลบภัยใกล้สุดโดยไม่มีผู้ใหญ่คอยช่วย วันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2488 เยอรมนียอมแพ้ฝ่ายพันธมิตรโดยไม่มีเงื่อนไขและสงครามในยุโรปสิ้นสุดลง น่าเศร้าที่แม่ของมาร์กาเร็ตเสียชีวิตวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2488 จากเนื้องอกในสมอง โชคดีที่พ่อของมาร์กาเร็ตรู้จักสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ไม่มีลูก พวกเขาอยู่ในหมู่บ้านทางภาคใต้ของอังกฤษ และยินดีรับเธอเป็นบุตรบุญธรรมตามกฎหมาย ไม่แน่ใจว่าพ่อของมาร์กาเร็ตรู้จักสามีภรรยาคู่นี้ได้อย่างไร ฟลอเรนซ์ เอวาลีน เดซี่ โนเบิล ไปรับมาร์กาเร็ตที่เกตส์เฮดและพาเธอขึ้นรถไฟไปเบรียมอร์ ฟอร์ดิงแฮม แฮมเชียร์ ตามที่มาร์กาเร็ตเล่า เบรียมอร์เป็นหมู่บ้านเล็กๆน่ารักของอังกฤษ มีกระท่อมหลังคามุงจากอยู่หลายหลัง ผู้ดีบ้านนอกหนึ่งคน คฤหาสน์หนึ่งหลัง การล่าสุนัขจิ้งจอก และสนามหญ้าสีเขียวที่วัวกับห่านมากินหญ้า มีคนมาแข่งคริกเก็ตและเด็กวิ่งเล่นไปมา เธออาศัยอยู่ในกระท่อมมุงจาก2ชั้น2ห้องนอน มีพืชทนหนาวกับไม้เลื้อยงอกงามอยู่รอบๆประตู ไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปา น้ำมาจากแหล่งเดียวคือบ่อ ตะเกียงน้ำมันให้แสงสว่าง เตาผิงให้ความอบอุ่น มีเครื่องครัว ไม่มีนาฬิกาข้อมือ หรือนาฬิกาติดผนังที่บอกเวลาแม่นยำ จึงต้องจ้างชายคนหนึ่งให้ปลุกชาวบ้าน เขาจะถือไม้ยาว เดินเคาะหน้าต่างทั่วหมู่บ้านตามเวลาที่กำหนด มาร์กาเร็ตปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ ชอบเดินเตร่ไปทั่ว และตามบ้านนอกจะมีเรือกสวนไร่นา เธอเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ และบอกชื่อดอกไม้ ต้นไม้ และนกทุกชนิดได้ เธอชอบเดินเงียบๆ ฟังเสียงนกเดินดง นกกางเขน นกสีดำ นกนางแอ่น นกไนติงเกล นกลาร์ก และนกฟินช์ มีสวนดอกไม้กับสวนผักประมาณ5ไร่ ระหว่างบ้านพ่อแม่ของเธอกับบ้านป้าๆของเธอ จากไดอารี่ของมาร์กาเร็ต แม้กระทั่งตอนนี้เมื่อคิดเรื่องกลับไปเบรียมอร์ ฉันก็ยังคิดจะกลับไปในฤดูใบไม้ผลิ การเดินเงียบๆไปตามตรอกซอกซอย และตามสวนป่าช่างสุขเสียจริง ฉันจำได้ตอนเดินไปตามสวนป่าได้กลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ป่าเช่นพริมโรส ไวโอเลต วูดแอนิโมนี บัวหิมะ ลิลลี่แห่งหุบเขา ทิวลิป แดฟโฟดิล บลูเบล ไอริช ด็อกโรส ไม้เลื้อย ดอกไม้สารพัดชนิดในฤดูของมัน ถ้ามีที่หนึ่งที่ฉันกลับไปได้ ฉันจะกลับไปที่นั่น ในหมู่บ้านมีโบสถ์แองลิกัน ตามแบบสถาปัตยกรรมแทรกซ้อนที่งดงาม สร้างราวๆพุทธศักราช 1523 เดิมทีเป็นโบสถ์โรมันคาทอลิก แต่เปลี่ยนเมื่อเฮนรี่ที่ 8 สร้างและก่อตั้งคริสตจักรของอังกฤษ มาร์กาเร็ตบอกว่าเธอชอบนั่งอยู่ในโบสถ์เล็กๆนี้ ระหว่างสวดมนต์เย็น และนึกถึงผู้นมัสการทุกคนที่ล่วงลับไปแล้ว ขณะฟังคำอธิษฐาน เพลงสวด และบทสวด วิถีชีวิตและการแต่งกายเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย แต่โบสถ์เล็กๆนี้มีคนมากมายมาทำพิธีแต่งงาน พิธีตั้งชื่อและพิธีฝังอยู่เนืองๆ ทุกคนที่นมัสการที่นั่นล้วนเชื่อในพระเยซูคริสต์และพยายามดำเนินชีวิตให้ดีที่สุด มาร์กาเร็ตบอกว่าที่นี่เองที่ฉันเกิดความรักต่อพระเยซูคริสต์และพระผู้เป็นเจ้า โลกในอุดมคติที่เธออยู่ไม่ยืนยาวพอ ปรากฏว่าสุขภาพของแม่บุญธรรมทรุดฮวบ ท่านติดวัณโรคก่อนมาร์กาเร็ตจะมาอยู่ด้วย ถ้าไม่เกิดสงครามโลก เดซี่โนเบิลคงไม่มีโอกาสรับมาร์กาเร็ตเป็นบุตรบุญธรรมแน่นอน แต่ในช่วงเวลาอกสั่นขวัญแขวนนั้น เธอเห็นสุขภาพของตัวเองเป็นเรื่องเล็ก จดหมายจากหมอของเดซี่ทำให้เอกสารที่จำเป็นต้องใช้รับมาร์กาเร็ตเป็นบุตรบุญธรรม ครบถ้วนสมบูรณ์ ในช่วง 2-3 ปีที่อาการป่วยแย่ลง เธอต้องไปสถานพักฟื้นตอนปอดข้างหนึ่งแฟบ เพื่อให้ปอดทั้งสองข้างได้พัก ด้วยความหวังว่าจะหาย แต่ละครั้งที่ไปสถานพักฟื้นต้องใช้เวลาหลายเดือน เวลาแม่ไม่อยู่ มาร์กาเร็ตจะอยู่กับวิน น้องสาวของเดซี่ และแฮร์รี่พราเตอร์สามีของเธอ พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านอิฐสีแดงหลังใหญ่ ครอบครัวพราเตอร์เป็นเจ้าของฟาร์ม มาร์กาเร็ตจึงช่วยเลี้ยงลูกวัวกับลูกไก่ ตอนนั้นเธอเดินเตร่ทั่วสวนผลไม้ นั่งในทุ่งลาเวนเดอร์ และสูดกลิ่นดอกไม้ เธอรักคริสต์มาสในบ้านอิฐสีแดงที่มีต้นสนต้นใหญ่ประดับสายรุ้งหลากสี ลูกแก้ว และเทียนเล็กจิ๋ว สายรุ้งบางส่วนใช้ตกแต่งห้อง มีต้นฮอลลี่หรือมิสเทิลโทช่อเล็กๆ แขวนอยู่บนสายรุ้งและตามรูปภาพ คริสต์มาสอีฟสนุก มีอาหารอร่อยๆให้กิน และเกม ซานต้าจะปรากฏตัวและเอาของขวัญจากต้นคริสต์มาสให้แต่ละคน วัณโรคทำลายปอดมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแม่บุญธรรมของมาร์กาเร็ตกลับมาบ้าน เธอไม่สามารถดูแลตัวเองหรือมาร์กาเร็ตได้อีกเลย พวกเขาจึงย้ายถาวรเข้าไปอยู่ในบ้านของวินกับแฮร์รี่ ห้องรับแขกเปลี่ยนเป็นห้องคนป่วย วันหนึ่ง ขณะมาร์กาเร็ตนั่งอยู่นอกห้องรับแขก เธอบังเอิญได้ยินแม่บุญธรรมคุยกับวินน้องสาว และถามว่า จะพามาร์กาเร็ตไปฟอร์ดิงบริดจ์ไปซื้อเสื้อโค้ทตัวใหม่กับหมวก ให้เธอเดินทางขึ้นเหนือกลับไปนิวคาสเซิลได้หรือเปล่า มาร์กาเร็ตอายุ 8 ขวบ และไม่ทราบว่าแม่บุญธรรมป่วยมากน้อยแค่ไหน แต่แม่ตัดสินใจให้มาร์กาเร็ตกลับไปหาพ่อแท้ๆของเธอที่แต่งงานใหม่กับผู้หญิงชื่อเบ็ตตี้ พวกเขาลงความเห็นว่ามาร์กาเร็ตไม่ควรอยู่ที่นั่นตอนเดซี่ตาย มาร์กาเร็ตเศร้ามาก เธอเขียนในบันทึกประจำวันดังนี้ นับจากวันนั้นจนถึงวันที่ฉันออกจากเบรียมอร์และหลายวันหลังจากนั้น ฉันร้องไห้จนหลับทุกคืน ฉันรักที่นั่น ไม่อยากจากลา แต่เด็กไม่มีทางเลือกอื่นในเรื่องสำคัญแบบนี้ และไม่มีใครถามความรู้สึกของฉัน ในที่สุดเมื่อใกล้ถึงเวลาต้องจากลา แม่บอกฉันว่าจะเกิดอะไรขึ้น และไม่ดีหรอกหรือที่จะได้เจอพี่ชายพี่สาวอีกครั้ง ดี ดีแน่นอน แต่ฉันไม่อยากให้พวกเขารู้ว่าฉันเศร้าขนาดไหนที่ต้องจากเบรียมอร์ไปตลอดกาล วันที่ต้องจากลามาถึงเร็วมาก และผู้หญิงสูงสง่าที่ยืนตรงหน้าฉัน จะพาฉันนั่งรถไฟกลับไปนิวคาสเซิล ฉันน้ำตาคลอ ขณะร่ำลาผู้หญิงที่ฉันรัก ซึ่งนอนรอความตายอยู่บนโซฟา เธอขอให้ฉันเป็นเด็กดี และทำในสิ่งที่แม่ใหม่กับพ่อบอกให้ทำ ขอให้ฉันเขียนหาเธอ และบอกเธอทุกอย่างที่ฉันทำ ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตฉัน สิ้นสุดแล้ว หลังจากเดซี่ตาย พ่อกับเบ็ตตี้เติมชื่อเดซี่เข้ามาในชื่อฉัน ตอนรับฉันเป็นบุตรบุญธรรมอย่างถูกกฎหมาย มาร์กาเร็ตกลับไปนิวคาสเซิล นอร์ทัมเบอร์แลนด์ ในปีพุทธศักราช 2492 เธอไม่มีความสุขในนิวคาสเซิล และคิดถึงเบรียมอร์มาก เธอคิดถึงวิถีชีวิตแบบชนบท แม่บุญธรรมของเธอ และเพื่อนๆ เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในหลายๆด้าน ตั้งแต่ทำความคุ้นเคยกับครอบครัวเธออีกครั้ง ปกติแล้วทุกคนจะคิดว่าการกลับไปอยู่กับพ่อแท้ๆ เป็นเรื่องน่ายินดี แต่ในสถานการณ์ของมาร์กาเร็ตมันเหมือนเจอคนแปลกหน้ามากกว่าพ่อ ดูเหมือนไม่มีใครสังเกตหรือสนใจความทุกข์ของเธอ เธอบอกว่าเธอจะร้องไห้จนหลับทุกคืน บางครั้งพี่ชายได้ยินเธอร้องไห้ตอนกลางคืนและมาถามเธอที่ห้องว่าเกิดอะไรขึ้น เธออ้างว่าเธอร้องไห้เพราะฝันร้าย และเห็นได้ว่าพี่ชายยอมรับคำอ้างนี้ เธอกลายเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง และเก็บเรื่องราวชีวิตวัยเยาว์ส่วนใหญ่ไว้กับตัวเอง มาร์กาเร็ตทุกข์หนักกว่าเดิม เพราะเบ็ตตี้แม่เลี้ยงของเธอเป็นคนไม่ดี มาร์กาเร็ตบันทึกในประวัติของเธอว่า แม่เลี้ยงเป็นผู้หญิงแข็งๆแปลกๆ อารมณ์รุนแรง ไม่ให้อภัย และเหมือนจะขาดความรักตามธรรมชาติ การตัดสินใจของเธอเกี่ยวกับมาร์กาเร็ตมักดูโหดร้าย ไม่ให้ค่าขนมตามวัยของมาร์กาเร็ต เธอจะตีมาร์กาเร็ต ซึ่งมาร์กาเร็ตไม่เคยถูกใครตีมาก่อน เบ็ตตี้เคยแต่งงานก่อนมาแต่งกับเฮนรี่บราวน์แต่ไม่มีลูก ปกติมาร์กาเร็ตเป็นเด็กดี แต่เบ็ตตี้ชอบจับผิดเธอ ถึงขั้นมาร์กาเร็ตไม่กล้ากลับบ้านหลังเลิกเรียนในแต่ละวัน โชคดีที่พ่อ พี่สาวกับพี่ชายของมาร์กาเร็ตดีต่อเธอ แต่เธอรู้สึกว่าไม่สามารถบอกพวกเขาได้ว่าเบ็ตตี้ปฏิบัติต่อเธออย่างไร เพราะเกรงว่าจะเกิดความขัดแย้ง เบ็ตตี้ดีตรงที่เธอดูแลเสื้อผ้าของมาร์กาเร็ตให้สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ ดูแลบ้านช่องได้สะอาดเป็นระเบียบมาก และตกแต่งอย่างสวยงาม แต่รอยขีดข่วนใหม่ๆ หรือจานชามแตกก็ทำให้เกิดความวุ่นวาย พร้อมด้วยการกล่าวหาและการตอบโต้ที่ยืดเยื้อนานหลายวัน แม่เลี้ยงของมาร์กาเร็ตไม่มีความสุขกับการมาของเธอ แทนที่จะเจอคนปลอบเธอให้คลายทุกโศก เพราะเพิ่งสูญเสียแม่บุญธรรม และทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับพ่อดีขึ้น เธอกลับเจอผู้ใหญ่ที่ไม่แยแสและขี้โมโห มาร์กาเร็ตรู้ว่าแม่เลี้ยงไม่อยากให้เธออยู่ แต่เธออายุแค่8 ขวบ และยังเด็กเกินกว่าจะทำอะไรได้ หนึ่งในตัวอย่างร้ายกาจที่สุดที่มาร์กาเร็ตเล่าให้ผมฟังเกี่ยวข้องกับวันเกิดปีหนึ่งของเธอ ปีนั้นมาร์กาเร็ตได้รับอนุญาตให้จัดปาร์ตี้วันเกิด เป็นปาร์ตี้วันเกิดครั้งแรกของเธอ เธอชวนเพื่อนใหม่มา และพวกเพื่อนๆรับคำเชิญ เธอตื่นเต้นมาก เธอบอกผมว่าแทบอยู่นิ่งไม่ไหว เพราะอยากให้ปาร์ตี้เริ่มไวๆ ทุกอย่างเตรียมพร้อม อาหารเสร็จเรียบร้อย และวางรอแขกที่คาดว่าจะมา วันนั้นแม่เลี้ยงบอกมาร์กาเร็ตว่าเธอต้องพับผ้าที่ซักตากแห้งแล้วให้เสร็จเรียบร้อยก่อนงานเริ่ม ก่อนงานเริ่มไม่นานและแขกกำลังจะมา แม่เลี้ยงถามว่าเธอทำตามที่บอกหรือยัง โชคไม่ดีที่มาร์กาเร็ตลืมสนิทเพราะความตื่นเต้น เธอบอกแม่เลี้ยงว่าจะไปทำตอนนี้เลย แม่เลี้ยงบอกว่าไม่ เพื่อเป็นการลงโทษและเธอจะได้ไม่ลืมทำตามที่บอกอีก เธอต้องไปที่ห้องตัวเองเดี๋ยวนี้ มาร์กาเร็ตตอบด้วยความท้อใจอย่างที่สุดว่าเพื่อนๆกำลังจะมาและคงจะเสียใจถ้ายกเลิก เธอบอกแม่เลี้ยงว่าเธอยอมรับโทษทุกอย่างหลังเลิกงาน แม่เลี้ยงบอกเธออย่างไม่แยแสว่าจะไม่ยกเลิกงานเลี้ยงโดยพูดว่าทำไมเด็กคนอื่นต้องมาเดือดร้อนเพราะความผิดของเธอด้วย วันที่ควรเป็นวันสนุกสนานรื่นเริงเบิกบานกลับกลายเป็นรอยแผลในความทรงจำของมาร์กาเร็ตไปตลอดชีวิตได้อย่างไรกัน คืนนั้นขณะร้องไห้ในห้องนอนเธอได้ยินแขกทยอยมาทีละคน ได้ยินพวกเขาหัวเราะเริงร่าขณะเล่นเกมและได้ยินพวกเขาคุยกันว่าเค้กวันเกิดของเธออร่อยมากเค้กที่ทำไว้ให้เธอและพวกเขากินโดยไม่มีเธอ แม่เลี้ยงปล่อยให้เธอออกจากห้องตอนแขกกลับไปหมดแล้วถ้าพ่ออยู่บ้านพ่อคงไม่คัดค้านภรรยาตัวเอง